สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำ PVP Challenge นะครับในส่วนของ ไอ ดี รองนะอ่ามาดูในส่วนของ step พิเศษก่อนนะครับก็คือผมทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทั้ง ไอ ดี หลักและ ไอ ดี รองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดู PVP Challenge กันดีกว่า อ่าในส่วนของ ไอ ดี นี้ผมจะ อ่าสู้แบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ อ่าทีม max ทั้งทีมดีกว่านะมา หาทีมที่ โหเจอคนไทย อืมอยากสู้ max ทั้งทีมขออนุญาตแล้วกันนะครับ อ่ะขอสู้เลยกว่า อ่ะหาทีมที่ max ทั้งทีมนะครับลองสู้ดูแพ้ชนะไม่เป็นไรฮะ อ่ะลุยปล่อยไว้ก่อน โคนี่ไปสักสามตัวไป โอ้โหมีเบาตลกเหมือนกันนะครับมูลพีจีน บอสจระเข้มา อ่าโดนเสกไปนะครับตอนนี้ นี่มูลพีจีนไปละ โอ้โหบอสจระเข้มาคีริวเราก็ยืนได้นะมันมีตัว buff เรื่อยๆฮะ นี่คีริวเราก็ยังไม่ตายนะ คือมีโคนี่มาเฮสึมูลดุริยาง buff ไปเรื่อยแล้วก็โดเรนโจนะครับ buff หลบหลีก buff อะไรต่างๆนะช่วยกันไป เฮ้ยแต่ว่ากระเด็นถอยหลังมาเรื่อยนี่ก็หนักอยู่นะ โอ้โห เขาเน้นถอยหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนทีมเราจะเสียเปรียบนะ ดูท่าแล้วคือ อ่ะแต่ว่ามันก็พอๆกันนี่ว่ะ ปล่อยไปก่อน นี่ อ่ะแชมเปญกับคีริวเราต่อยไปเรื่อยเหมือนกันนะครับอ่ะเบาตัวตลกเราเสกไปละ นี่ มานี่ข้างหลังนี่โดนเสกไปหมดแล้วครับตอนนี้ คือมีโคนี่มาเฮราสึมันดีอย่างหนึ่งอะมันคือ buff หลบหลีกแล้วก็ อ่าหลบหลีก skill buff heal เลือด buff เกาะเลือดนะครับมันก็ช่วยได้เยอะนะ นี่แชมเปญก็ยัง skill อยู่เลย คือแชมเปญมันตัว อ่าบางนะตัวเปราะบางนั่นแหละ แต่มันก็ยังไม่ตายนะครับโอ้โหมีมายะด้วย คนนี้น่าจะเล่นนานนะฮะมีมายะคือผมเล่นไม่ทันนะผมเพิ่งเล่นได้สองปีนะครับ มา อีกประมาณสามเดือนผมก็ครบสองปีนะ ที่เล่นมาแล้วแต่จริงๆผมก็เล่นได้ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะ <coughs> ลิ้นพันละ เลิกเล่นไปรอบหนึ่งครับเลิกเล่นไปสามสองสามปีนะแล้วค่อยมาเล่นใหม่อีกทีหนึ่งอ่ะ อัปเดตอะไรอีกอะ นี่มีอัปเดตอะไรอีก หนึ่งเมกนะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย มีอะไรมาเพิ่มใหม่ เฮ้ย ก็ไม่เห็นมีอะไรมาเนี่ย ก็ไม่มีประกาศนะ แบบสอบถามก็ทำไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรมาใหม่เนี่ย โอ้โห อยากเปิดจังอะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า คือผมจะเก็บ ไอ ดี ไอ ดี หลักไว้แล้วอะ ไม่เปิด คือจะเปิด ไอ ดี รองอย่างเดียว ก็คือเก็บเพชรไว้ดีกว่า อ่ะ ก็ชนะไปนะครับ อ่ะ ขอดูเกมนิดนึงนะ ขออภัยด้วยครับที่ ตีนะ ดาวินชี โอ้มีสองชิ้นเลย อ่ะ ค่ารถแร่ตัวนี้คือดีฮะ เราเปลี่ยนช่องกลางสลับไปมาก็ได้ ตัวนี้ เวท damage แรงนะเนี่ย อ่ะ ไปทีมต่อไปดีกว่า เราต้องหา max ทั้งทีม อันนี้ max ไม่ทั้งทีมนะ เราหา max ทั้งทีมดีกว่า โอ้โห อันนี้ก็ยังไม่ max ทั้งทีมนะครับ โอ้โห นี่เขาจัดตัวเดียว อ่ะ ขอข้ามดีกว่า เดี๋ยวเขาตีได้จริงๆไหมเนี่ย อ่ะ ก็ตีได้นี่ว่ะ เราหา max ทั้งทีมนะ โอ้โห เวลาหา max ทั้งทีมนี่แบบเจอแบบทีมแบบ ง่ายๆอ่ะ เหมือนเราสู้ได้สบายอ่ะ แต่ว่าเวลาเราจะหาทีมแบบ อืม ทีมแบบที่พอเราพอสู้ได้ หาไม่เจอนะ นี่เวลาผม นี่ไง มีเจอที่ที่แบบว่าเราสู้ได้แน่นอนอ่ะ อือหือ คือจะหายากจัดนะครับ ตอนนี้ โอ้โห แม็กทั้งทีมเนี่ย เออ ตอนนี้ผมหลีกอะไร เพชร อ๋อ เพชรสามหายากนะ โอ้โห แม็กทั้งทีมคงจะหายาก เอา เอา อ่ะ ตีไปเลยดีกว่า มันหาไม่เห็นครับ มันอยู่เพชรสามอ่ะ ต้องอยู่ประมาณเพชรหนึ่งถึงจะเห็นบ่อยนะ อ่ะ เราปล่อยไปก่อน คงต้องทำ challenge รอบหน้า max ทั้งทีมอ่ะ คือรอบนี้ ไม่ค่อยเห็นอ่ะ มันอยู่ลีก ยังอยู่ลีกเพชรสามครับ ยังไม่ ยังไม่ขึ้นสูงเท่าไหร่ ถ้าเพชรหนึ่งน่าจะเจอเยอะนะ ไอ ดี หลักผมนี่เจอแทบทุกทีมอ่ะ อ่ะ ปล่อยไป นี่ นี่ผมไม่กดอะไรเนี่ย เขาจะว่าผมโปรไหมเนี่ย อ่ะ กดให้ใช้หน่อยแล้วกัน กดใช้นิดนึงอ่ะ ออโต้ไปนะ อ่าดันไปติดหน้าป้อมละ อ่าปล่อยไปโคนี่มาเสิร์ฟรัวๆไหวไป อย่าบอกว่ายื้อได้นะ หายแล้วเนี่ยถ้ายื้อได้เนี่ย เฮ้ยมีไซรัวๆครับมีไซรัวๆอย่าให้เขายื้อได้ ตีไปตีไป นี่ติดหน้าป้อมขนาดนี้ให้ยื้อได้นี่ก็ เอ่อ งานเข้าอ่ะ แต่ว่าคงยื้อไม่ได้ละโดนเสกกล่องทั้งทีมอะ โอ้โหมันเลยจะแตกเนี่ย เออโอ้โห มันต้องอย่างนี้ ไป อ่ะเพชรสองนะครับ โอ้โหยังไม่แม็กทั้งทีมนะ เราสู้ไปเลยดีกว่า เราอย่าได้ไปสนนะ เออส่วนใหญ่เห็น คนถามผมว่าทำไมไม่ใช้การเดียนอะไรพวกนี้คือผมไม่ค่อยได้ใช้นะ คือแถมมันเวลน้อยด้วยหนึ่งดาวเนี่ยเพราะผมสร้างกิลสร้าง อ่าสร้างกิลใหม่นะ คือกิลเดิมมันไม่มีคนเล่นแล้วเพราะว่าผมแยกมาเล่นสอง อ่าอยู่คนเดียวดีกว่าสร้างสอง ไอ ดี นะฮะ คือทีมเดิมมันก็ไม่มีคนเล่นหรอก คือมาตั้งกิลแล้วอยู่คนเดียวดีกว่า ปล่อยไป เอายื้อไปเอาคีริวต่อยกับคีริว เบาตัวตลกไปฮะ นี่เขามีในส่วนของบาวโยมินะเราเอ้ย เราเรามีในส่วนของโคนี่มาสื่อมันก็ตัดกันนะสามเท่า นี่ครับแต่เรากว้างกว่านะ เนี่ยบาวโคนี่มาเฮราสึเนี่ยมัน เนี่ย buff หกร้อยจุดนะครับ skill สองเนี่ย skill buff อะหกร้อยจุดนะ โคตรไกลอะ นี่หน้าป้อมนี่ถึงแน่นอนนะ นี่ buff ทีนี่สบายนะ เหมือนเหมือนโดนเสกคืนละ แบบนี้เราต้องพัดนะครับ อย่าปล่อยไว้ อ้าวกดไปเลยดีกว่า ถล่มกลุ่มไป โตเฮ้ยเขาวิ่งมาละ นี่เราปล่อยไป ทำลายกลุ่มไปให้หมดเถอะ อ่ะขึ้น master สองแล้วเอ้ยไม่ใช่เพชรสอง อ้าวเราก็ขึ้นรอบก่อนอ๋อมีคนมาตีนะ อ๋อ โอ้เกียร์น่าจะเล่นตั้งนานแล้ว ไปลุยต่อไปดีกว่า อิจฉาคนมีไอ้เบาชินจิอ่ะ อยากได้เหมือนกัน อ่ะทีมนี้ อ่ะเดี๋ยวรอดี รีดูก่อนนะครับเผื่อทีมแม็ก เจอทีมแม็กเนี่ย โอเคแม็กทั้งทีมอย่างนี้ อ่ะขอแคปหน้าจอนิดนึง ไปลุยไปแม็กทั้งทีมครับเราไม่กลัว ต่อยไปโคนี่มาให้ซื้อ โคอินุยาชะ อ้าวมาเราก็โดนเสกเลยล่ะ งานงอกละงานงอกละ ต่อยไปคิริวต่อยไป โอ้โหโคนี่ โคนี่เศรษฐี นี่ก๊อปปี้เรารัวๆนะ โอ้โหอินุยาชะ ฟันสักกระเด็นเลย อ้าวต้องกดโล่นะครับ เดี๋ยวไม่ไหว ถ้าเรายื้อได้นี่ก็สบายนะ แชมแต่ว่าแชมเปญเราก็ไม่ตายนะ นี่ โดนยิงรัวๆฮะ คือ damage ของแชมเปญไม่แรงนะแต่ว่ามันกระเด็นมันถอยไปเรื่อยอ่ะกดมันจะเข้าถึงมันจะเหมือนมันจะใช้ skill ปุ๊บแล้วโดนโดนสกัดไปนิดนึงฮะ นี่ กำลังจะใช้ skill ปุ๊บโดนไปเอามาแล้วเดอร์ก็ถีบเอาถีบเอาอันนี้มา เราจะไปกลัวก๊อปปี้ไปฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้ามาเรื่อยๆนะ อ้าวฝั่งข้างหลังนี่ไปละนี่โดนครับกำลังจะ skill buff มูลดูยางกำลังจะ buff นี่โดน skill นี่ฮะเนี่ย กำลังจะออกมา เรียบร้อยนะ นี่โดนไปโดนไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดันไปดันไป กระตุกนิดนึงนะครับตอนนี้ โอ้โห อินุยาชะก็มี แบบสอบถามในตัวไหนที่อยากให้มาที่สุด สำหรับผมนะอยากให้ ไอ้บาวชินจิกับอินุยาชะมาอยากได้อยู่นะ <laughs> คือเป็นตัวเก่าก็ยังอยากได้นะครับ ถ้ามันมาอีกรอบนึงอ่ะ คืออยากได้เกียร์ของพวกไอ้อินุยาชะอะไรพวกนี้ด้วย พวกจาเขียนอะไรพวกนี้อยากได้นะ แต่ว่าผมคอมเมนต์ไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยากได้ตัวแบบแรก เกียร์การันตีมากกว่า เออแบบถ้าย้อนหลังมันก็การันตีมาก็โอเค อ่ะทีมนี้ max เกือบทั้งทีมนะ โอ้โหแต่ว่าคาริส ผมว่าผมแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ อ่ะลองสู้ให้ดูนะครับ ถ้าเจอคาริสนี่ก็คือ โดนก๊อปปี้ไปในชิปหายเลยครับเนี่ย อ่ะเราไปก่อน คือต้องเอาแชมเปญไปด้วยละ คือเราต้องยิงตัวข้างหลังมันอะไปเรื่อยนะครับ ถ้าอลิสมันยืนได้ไอ้คาริส มันมันไม่มีตัวชนอะเรามันยืนไม่ได้นะครับ นี่มันเนี่ยโดนไป เออแชมเปญยิงไปเนี่ย เออ เรียบร้อยนะครับ ถ้าตัวชนไม่ถึกพออะ อ่ะก็ตายเหมือนกันถ้าล่วงเป็นมะม่วงไป ยิงไป มา อ้าว เฮ้ย ทำไมมันจบง่ายขนาดเนี้ย เดี๋ยวขอดูเกียร์อินุยาชานิดนึงนะ ผมไม่มีตัว ไอ้ธาตุธาตุไม้มันโหดอะ โอ้เกียร์ อ้าว เกียร์โหดนะ โอ้ลดแร่ด้วย เลือดเก้าสิบหกล้านนะครับ คือผมนึกว่าเกียร์แบบทำไมมันบางจังทีแรก โอ้โห แต่ว่าเกียร์ไม่บางนะ แต่ว่าในส่วนของคาริสนี่ตายง่ายนะครับ เห็นชัดเลยก็คือไม่มีค่าหลบ skill นะครับ ยังไงก็เป็นข้อเสียนะ ตายง่ายนะครับ แบบนี้ โอ้โห ว่าแล้วทำไมบางชิบหาย คือเกียร์อย่างน้อยต้องมีโล่กระเป๋า นี่ไม่มีโล่ฮะ ใส่โล่แต่ว่าไม่มีกระเป๋า ไม่มี มีค่าต้านแต่ว่าไม่มีค่าหลบ อ่ะ ตัวอื่นนี่ตัวโหดนะ แต่ว่าใส่เกียร์ผิดนี่ก็ เอ่อ ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ อ่ะ เกียร์นี้ โห ทำเป็น damage ก็ใส่ รองเท้ากระเป๋าน่าจะดีกว่าอยู่นะ หรือโล่แล้วก็กระเป๋าได้ฮะ แต่มันจะใช้แร่เยอะนิดนึง พันสี่เลย โอ้เห็นแล้วว่า ก็คิดอยู่แต่ว่าทำไมมันตายง่ายแปลกๆอะ เกียร์โหดอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ อ่ะ ได้อีกรอบนึงนะ อ่ะ กดรับตัวนี้ไปก่อน ขนนกโอเค อ่า หายากนะทีม max ตอนนี้ max ทั้งทีม โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวข้ามให้แล้วกันนะ หา max ทั้งทีมดีกว่า Hunter อันนี้ max สอง เฮ้ย ไม่ max สองตัวนะ ที่เหลือ max อ่ะ ก็ขออนุญาตตีนะครับ อ่ะ มีโคนี่มาเฮสึเหมือนกันนะ ของผมเวลสองร้อยสิบห้านี่สองร้อย อ่ะ ผมก็ใช้ เอ่อ ดาวินชีนะครับ แต่ว่าใช้เวลร้อยสี่สิบใช้เป็นอัลต้าก็พอละ คือเน้นปล่อยไวนะครับ อ่ะ ทีมก็จะประมาณนี้ อ่ะ ลองสู้ดูนะ ปล่อยไป แจมเปญมานะครับ นี่โดนเสกไปละ อ่ะเลียวก็มา แต่ว่าในส่วนของเลียวไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะไอดีรองคือ ตัวผมมันธาตุไม้ มีแค่ ไอ้มูลดุริยางนะครับ แล้วก็เจ้าอันอนันตเซีย ที่ยังใช้อยู่คือเน้นเอามาบัฟสะท้อนเฉย คือมันเป็นตัวรอบโคโลโบก็เลยเอามาใช้ ถามว่ามันโหดไหมก็ไม่ได้โหดหรอก คือปั้นประชดเฉยๆนะครับ โอ้โห บอสจระเข้มา ยิงมา นี่เราได้บอสจระเข้มาเหมือนกัน ปั่นไปครับ ปั่นไป ปั่นไป ยิงไปเรื่อยนะ นี่กระเด็นไปเรื่อย มีตัวกระเด็นสองตัวนะที่ใช้ skill กระเด็นนะครับ มีคิริวแล้วก็แชมเปญ โดนเสกไปละ ในส่วนของโคนี่ยามาเฮสึมันแพ้พวกนี้นะครับ แพ้ทาง พวกเสกกล่องแล้วตายแล้วมันไม่รัดแอทแทกนะ นี่เราก็จะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ โดนยิงไปรัวนะครับ นี่ อ่ะบอสจระเข้ก็ดันไปนะ โอ้โห ก๊อปปี้มาทีนี้เป็นสิบตัวแล้วนะ นี่บอสจระเข้ถูฟันไป อ่ะ auto ดีกว่า คือถ้าบอทแบบนี้คงไม่ มันไม่พัดแล้วแบบเนี้ย ถ้ายื้อยาวๆอ่ะ บางทีบอทมันก็ไม่พัดนะ จนป้อมแตกอ่ะ อะไรเนี่ย ค้าง ค้าง อ่ะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ โอ้ ชนะไปนะ ก็ขออภัยด้วยนะที่สู้นะ คือจะพยายามหา ทีม max นะครับ ต้องขึ้น master หนึ่งก่อนอะไม่ master สามหรือเพชรหนึ่งก่อนถึงขึ้นได้นะ อ่ะ ทีมประมาณนี้ก็พอโอเคอยู่ อ่ะ ไป guild raid นิดนึงนะ ผมยังไม่ได้ตี guild raid เลย อ่ะ ขออดีหลักตีไปละ นี่ร้อยเจ็ดสิบสามล้านนะครับ ก็มันเพิ่งเวลเท่าไหร่เองอะนี่แต่ละตัวยังเวลน้อยอยู่นะ อ่ะ เรา สู้กับผู้พิทักษ์ อ่ะ บ้านหลังที่เจ็ดดีกว่า อ่ะ สองดาวเวลสิบเจ็ดนะครับ อ่ะ ก็ตีไป มันแป๊บเดียวมันก็ตาย เวลมันยังน้อยๆอยู่ฮะ ปล่อยไป อ่ะ เรียบร้อยครับ ตายเรียบร้อยละ เหลืออีกสอง สองรอบนะ ตัวนี้ก็จะยากนิดนึงกระโดดไปมานะครับ แต่เลเวลมันน้อยๆไง คือตายง่ายอยู่ เรียบร้อย ตัวหลักที่เป็น damage ก็คือตัวเจมผมนะ ยังเป็นตัว damage หลักนะครับ อ่า เหลือไหนอีก อ่ะ ผู้พิทักษ์ อ่า บลูเบล จัดไป ยิงไป ชนะเรียบร้อยนะครับ เลือดมันน้อยอ่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ ของ เหลืออีกสามวันรับไว้ก่อนดีกว่า อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับในส่วนของ อ่า ทำภารกิจ พี วี พี นะ แต่ว่าว่าจะทำ max สู้กับ max ทั้งทีม แต่ว่ามัน มันหาไม่เจอนะครับ เจอแค่ทีมแรกนะ กับทีม ทีมที่สองนี่ก็ ให้เจอสองทีมมั้ง ทีมที่ ทีมที่สองนี่ก็ไม่ max ทั้งทีมนะ ขาดเลยสองตัว อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ